จากคราวที่แล้วเราได้เห็น HS65 ตัวใหม่กันไปแล้วนะครับในรุ่น Surround มารอบนี้ต่อเนื่องกันยาวๆเลยกับ HS55 กันบ้าง ตัวที่มีความประหยัดลงมาอีกนะครับ ในราคาเริ่มต้นประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับกับตัว HS55 Surround บ้าง และ HS 55 Stereo ครับ หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Corsair จะเป็นอย่างไรไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ แน่นอนวันนี้ครับ เราอยู่กับหูฟัง HS 55 ใน 2 รุ่นทั้ง HS 55 Surround และในรูปแบบ Stereo นะครับ จริงๆ แล้วหูฟัง 2 ตัวนี้ก็เป็นหูฟังในราคาคุ้มค่า แตกต่างกันแค่ 1 จุดเท่านั้น นั่นก็คือตัว Stereo จะไม่มี sound card ตัว Surround จะมี sound card แบบ 7.1 มาให้นั่นเองครับ โดยสีสันของเขามีให้เลือก 2 สีคือสี white นะครับ และสีที่เป็นตัวสีคาร์บอนนะ ราคาครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ จริงๆ แล้วมันน่าจะต้องขาย 1,990 อ่ะ แต่ตอนนี้ค่าเงินนะฮะ US ดอลลาร์มันขึ้นทำให้ exchange rate มันเปลี่ยนไปทำให้ของที่ import เข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมันมีราคาที่สูงขึ้นน่าเสียดายเหมือนกันในส่วนนี้นะฮะอ่ะตัวแรกครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัว HS55 Stereo กันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจในแง่ของการดีไซน์นะครับ เพราะว่า Corsair เขาใช้การดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับกับหูฟังในซีรีส์ HS55 นั่นเองสำหรับหน้ากล่องของหูฟังนะฮะก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองตัดด้วยสีดำ HS55 Stereo ระบุเอาไว้นะครับ หูฟังก็จะเป็นหูฟังขนาด 50มิลลิเมตรนะฮะ เป็นหูฟังที่ Corsair เขาจูนเสียงของเขาเองก็จะมี character ของเขาชัดเจนมากๆนะครับ หูฟังเป็นระบบสเตอริโอนะฮะ ก็คือเป็น2 channel ซ้ายขวานั่นเองนะ มีในฝั่งของตัว Memory Foam แบบพิเศษนะครับที่ใส่ได้สบายมากขึ้นนะ มีน้ำหนักที่เบาตัวนี้น้ำหนักอยู่เพียง 200 ประมาณ 200 กว่ากรัมเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูกันนี่ตัว driver ของเขานะครับ รองรับ PC Mac นะครับ PlayStation 4 PlayStation 5 Nintendo Switch Mobile แล้วก็หลากหลายอุปกรณ์แน่นอนผ่านการเชื่อมต่อแจ็ค 3.5 นะครับ ในเรื่องของนี่เลยนี่ฟีเจอร์ที่เขาระบุเอาไว้การใส่สบายต่างๆ ก็มีไว้อย่างชัดเจน ด้านนี้จะเป็นตัว driver นะครับ แล้วก็ตัวสเปคของตัวหูฟังแบบเชิงลึกนะครับ ตัวไมโครโฟนของเขาจะเป็น Omnidirectional เช่นเดียวกับตัวผู้พี่ก็คือ HS65 นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ว่าด้านในจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ มาแกะดูแกะดูแกะดู นี่เราจะเริ่มจากตัวสเตอริโอก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ตัว surround ตัวกล่องนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะกับตัว HS65 นะครับ ก็จะมีในฝั่งของ อันนี้เป็นการกระแทกมานะครับ ตัวหูฟังมีมา แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ คู่มือเป็น 2 เล่มนะฮะ เป็นคู่มือ Warranty Guide กับ Safety Information เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้ คู่มือแนะนำอะไรมากมายนักนะฮะ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวแกะดูกันดีกว่า เรื่องของสาย แน่นอนเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะในซีรีส์นี้ ส่วนตัวหูฟังเองมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นหูฟังสีขาวด้านบนนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ระบุไว้ว่าเป็น Corsair วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับผืนเรียบนะ ไม่ได้เป็น soft touch เหมือนผู้พี่เขา65 นะครับ เช่นกันกับบริเวณที่ครอบหูตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นพลาสติก แล้วก็ลักษณะตรงนี้นะครับนี่ตรงลักษณะข้อต่อของตัวหูฟังไม่ใช่โลหะนะฮะแต่ด้านในนะครับพื้นฐานเขาก็ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่ มีความทนทานแข็งแรงนะครับในระดับหนึ่งคงไม่มีใครไปหักเล่นนะนอกจากว่าเฟี้ยงอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องได้นะครับ บริเวณด้านนอกนะครับก็จะมีโลโก้ Corsair แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะลอกได้ ปั๊บมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับตรงนี้โลโก้โครเมียมนะครับ ดีไซน์ด้านข้างตรงนี้พลาสติกครับ เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบ soft touch แน่นอน ตัวสายนะครับเป็นสายยางนะฮะหัวต่อน่าสนใจตรงที่เขามี สายความยาว 1.8 เมตรให้ แล้วก็หัวต่อนะครับเป็นแจ็ค 3 ขีด มีตัวแปลงเป็นสาย Y มาให้ในแพ็กเกจด้วย แบบนี้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับตัวไมโครโฟนนี่ก็จะสามารถที่จะพับได้เหมือนเช่นกันนะครับ ปรับระดับได้ บิดได้นี่แบบนี้ตึกตึกตึกเรื่องวัสดุก็จะถูกลดเกรดลงมาเนาะในฝั่งของ ear cap นะครับที่ครอบหู จะไม่เหมือนกับตัวพี่นะฮะที่เป็น HS 65 แล้วนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น หนัง หมายความว่าหนังทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ เป็นหนังเทียมทั้ง 2 ชิ้น ไม่ใช่เป็นผ้าสลับหนังและ ตัวนี้มีความแตกต่างนะครับ วัสดุข้างๆก็มีความแตกต่าง ส่วนการใส่สบาย เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ดูละกัน feeling นะครับ ใส่แล้วชัดเจนเลย ตัวนี้ไม่บีบเท่า HS 65 นะครับ อาจจะด้วยวัสดุที่ปรับมาเป็นพลาสติกในบางส่วนทำให้มันจะมีเรื่องของการบีบที่ลดลง นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ใส่สบายกว่า HS 65 ซะอย่างนั้น <laughs> โอเค นี่คือตัวแรกนะครับกับตัว Stereo นะฮะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่า ซึ่งคือตัว Surround นะฮะ Surround ก็จะเพิ่มมาในส่วนของตัว Sound Card ที่จะเป็นตัว Sound Card USB แบบ 7.1 นะครับ อันดับแรกดูที่กล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ HS55 Surround สีจะมาในโทนสีคาร์บอนสีดำนะครับ ฟีเจอร์รองรับระบบเสียงสเตอริโอในส่วนของตัวหูฟัง และมี Sound Card 7.1 มาให้ เป็น Memory Foam เช่นกันนะครับ น้ำหนักเบานะฮะ และรองรับ Surround ด้วย ด้านล่างก็ต่อได้ PC Mac PlayStation Nintendo นะครับ รวมถึงระบบเสียง Dolby มีใส่เข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะมีระบบเสียง Dolby เนี่ยจะอยู่ในตัว Sound Card นั่นเองที่เขามี bundle มานะฮะ บริเวณด้านหลังก็จะระบุฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเอาไว้นะครับ HS 55 ตัวนี้ Driver เท่ากัน ไมโครโฟนเหมือนกันกับตัวสเตอริโอทุกประการยกเว้นตัว Sound Card นะครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่า packaging คล้ายคลึงกันมาก ต่างกันนิดเดียวคำว่าสเตอริโอนะครับกับตัว Surround คู่มือนะฮะ พอเป็น Surround ปุ๊บ จะมีคู่มือตัวนี้เสริมมาให้อีกหนึ่งอันคล้ายๆกับตัว HS 65 เหมือนกันนะ ที่เป็นตัว Surround นะ Packaging นะครับ มาในแบบนี้ สีนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลย สวยนะ สีดำนะครับ แล้วก็ในฝั่งนี้นะฮะจะเป็นโลโก้ของ Corsair แบบโครเมียมนะครับนี่ดูเท่ดี สีดำ น้ำหนักชัดเจนว่าเบามากๆนะครับ ถือแล้วรู้สึกได้เลยว่าเบาจริงๆ ส่วนด้านนี้ก็เป็นไมโครโฟนเหมือนเช่นกันนะครับ ที่สามารถพับได้ ด้านบนนะฮะก็จะมีโลโก้ Corsair ตรงนี้ระบุเอาไว้เหมือนเช่นกันนะครับ Memory Foam Ear Pad นะครับหรือ Ear Cap ที่ครอบหู สีจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย อันนี้เท่ดีนะครับ แน่นอนทั้งคู่นะครับก็จะมีวิวที่สามารถปรับได้อยู่บริเวณด้านล่างใกล้ๆกับสายเชื่อมต่อ ซึ่งสายเชื่อมต่อก็ไม่สามารถที่จะแน่นอนครับถอดได้นะฮะเหมือนรุ่นพี่อยู่แล้วนะครับ การใส่เดี๋ยวเรามาสวมใส่ดูกัน Feeling มันชัดเจนมากๆว่ามันใส่สบายขึ้นนะครับกับตัว HS65 บีบน้อยลงนะเพราะด้วยวัสดุของมันนะครับที่แน่นอนเรื่องขอบเรื่องข้อต่ออะไรต่างๆ ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นพลาสติกนะครับทำให้แรงตึงน้อยลงนะความสวยงามผมว่าก็โอเคนะ ราคานะครับสำหรับตัว HS55 ที่เป็นตัวสเตอริโอเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น Surround นะฮะราคาจะบวกมาจากเดิมประมาณ 300-400 บาท ข้อแตกต่างของมันคือจุดนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันจึ๊บนี่ไง อยู่ข้างในนี่แหละ ที่เหตุผลที่ราคาเขาเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเจ้านี่นี่เองดึงดึง นี่ฮะพระเอกของเรา ตัว sound card นะครับสำหรับตัว sound card เนี่ยก็จะเป็น sound card 7.1 นะครับวิธีการใช้งานก็เสียบ ตัวแจ็คของหูฟังเข้ากับ sound card ปั๊บแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้ากับ PC ได้เลย นี่ รวมถึงแนะนำว่าให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ iCUE ด้วยเพื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์นะครับส่วนถ้าใครที่มี sound card อยู่แล้วนะครับใช้ตัว HS 55 Stereo ผมว่าก็โอเคแล้วนะอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเสียงกันแล้วไปทดสอบไมโครโฟนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเราไปฟังกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ
Captain killed. Enemy down. Captain killed. Silence.
เราอยู่กันในซอฟต์แวร์ของ iCube นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างของ Corsair ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำ Gaming Gear คีย์บอร์ดเมาส์หูฟังนะครับที่เชื่อมต่อแบบ USB ก็สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับเช่นกันกับอุปกรณ์ของ ASUS เขาก็รองรับการปรับแต่งไฟ RGB ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าตัว HS55 เนี่ยจะปรับแต่งอะไรกันได้บ้างนะครับโดยเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่เป็นเสียงจากไมโครโฟนบนตัวหูฟังเลยนะครับ หลักๆก็จะปรับได้ 2 รูปแบบนะครับก็คือ Equalizer นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถปรับแต่ง เป็นรูปแบบได้ 5 รูปแบบด้วยกันนะครับและสามารถที่จะจูนเองได้เช่นกันเพิ่มได้ด้วยนะครับเป็น preset ต่างๆได้เลยตามที่เราชอบใจนะครับ แบบนี้ได้เลย รวมถึงด้านซ้ายมือ
Surround on.
จะเป็นโหมดนะครับ
Surround off.
โหมด Surround ไม่ว่าจะเป็นแบบ Stereo
Surround on.
หรือจะเป็นแบบ Dolby นะครับซึ่ง
Surround off. Surround on.
Stereo จะเป็น แบบ
Surround off.
2.0 นะครับ Dolby จะเป็น 7.1 นั่นเองนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น Device Setting ที่ไว้ตั้งค่าตัวไมโครโฟนได้นะครับ รวมถึง Voice Prompt ก็คือเสียง feedback เวลาเราปรับแต่งหูฟัง และเลือกสีของตัวหูฟังได้ด้วยนะครับ นี่คือซอฟต์แวร์ของทาง iCUE จาก Corsair ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นหูฟังรุ่นใหม่ที่น่าสนใจดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า HS 55 Series ไม่ว่าจะเป็น Stereo หรือ Surround นะครับอย่างที่แจ้งไปในก่อนหน้านี้นะก่อนช่วงสรุปนะครับถ้าใครที่มี Sound Card อยู่แล้ว HS 55 Stereo คือทางเลือกที่ดีเลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Sound Card นะครับและอยากจะลองสัมผัสประสบการณ์ 7.1 ตัว Surround ที่ถือว่าใช้ได้ส่วนในเรื่องของเสียงผมให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูกันใส่หูฟังของตัวเองแล้วลองฟังเสียงจากตัวหูฟังที่ขับออกมานะฮะรวมถึงเสียงไมโครโฟนพิจารณาดูกันได้เลยราคาแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าค่าเงินช่วงนี้ค่าเงินดอลลาร์ขึ้นนะฮะทำให้ราคาอาจจะขยับสูงขึ้นมาหน่อยจริงๆถ้ามันขายต่ำกว่า 2,000 นะหรืออาจจะเป็น 2,000 ต้นๆนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะฮะส่วนตัวที่มี sound card ก็ขยับขึ้นมาอีก 300-400 ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ HS 55 นะฮะทั้ง Stereo และ Surround เพื่อนๆที่สนใจแนะนำว่าให้ไปลองดูก่อนนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าทั้งคู่เป็นหูฟังในราคาที่ขยับขึ้นมาจากตัวเริ่มต้นนิดนึงแต่ได้อะไรที่น่าสนใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นความเบาน้ำหนักตัวนะครับเดี๋ยวลองชั่งให้ดูกันด้วยนะฮะสองตัวนี้ว่าแตกต่างกันแค่ไหนน้ำหนักเท่าไหร่อย่างไรรวมถึงในเรื่องของการใส่สบายและดีไซน์ที่แน่นอนว่าไม่ซ้ำใครนะครับจาก Corsair ในซีรีส์ใหม่คู่นี้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณ Corsair ที่เอื้อเฟื้อทั้ง2ตัวมาให้ได้ลองกันนะครับทั้ง2ตัวนี้มีประกัน2ปีเต็มด้วยนะฝากด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ